องค์ รักพระเยซูไม่สำแดง
ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องขอบคุณพระเจ้านะคะวันนี้เรามาพบกับฝากกันอีกครั้งหนึ่งนะคะในพระธรรมวันละ5นาทีสาระดีๆที่จะนำมาฝากพี่น้องด้วยกันวันนี้ก็อยู่ในพระธรรม1ซามูเอลบทที่17ข้อที่41ถึง49นะคะเป็นเรื่องราวที่พูดถึงผู้เชื่อที่มีชัยชนะเหนือปัญหาเป็นชายผู้หนึ่งที่มีร่างเล็กแต่ใจใหญ่ค่ะพี่น้องนะคะนั่นก็คือดาวิดนะคะเรามาดูว่าดาวิดเนี่ยทำให้เรามีชัยชนะเหนือปัญหาได้ยังไงในชีวิตของท่านนะคะที่เราจะเรียนรู้ด้วยกันถึง3สิ่งด้วยกันสิ่งแรกนะคะเมื่อเราเห็นถึงปัญหานะคะดาวิดกล้าเผชิญกับปัญหาพี่น้องฉากนี้เป็นฉากที่เป็นการสู้รบกันนะคะกับคนฟิลิสเตียและชายร่างใหญ่นี้ก็ชื่อโกลิอัทอย่างที่เราคุ้นเคยกันดีสิ่งที่หนึ่งเลยดาวิดนะคะกล้าเผชิญกับปัญหาไม่หนีปัญหาค่ะพี่น้องแม้จะใหญ่ขนาดไหนแต่ใจดาวิดใหญ่กว่า นะคะเราจะเห็นจากพระธรรมตอนนี้ข้อ41กล่าวว่าไงคะคนฟิลิสเตียก็ออกมาใกล้กับดาวิดพร้อมกับคนถือโล่อยู่ข้างหน้า นะคะเป็นไงคะพร้อมที่จะรบเป็นนักรบคนฟิลิสเตียแต่ดาวิดไม่ได้มีความเกรงกลัว แม้จะต้องถูกดูหมิ่นสิ่งที่เขาดูหมิ่นใน42 43ถ้าเราดูใน2ข้อนี้นะคะท้าทายพระเจ้าท้าทายคนอิสราเอลว่าขี้กลัวอยู่แต่นะคะหลบอยู่ในนะคะที่กำบังนะคะแต่ดาวิดไม่ได้สนใจดาวิดทำนะคะแล้วก็ดาวิดไม่ได้สนใจคำดูหมิ่นด้วยเช่นเดียวกันพี่น้องอยากจะหนุนใจเราแน่นอนว่าการใช้ชีวิตเราก็มีทั้งคนที่ชื่นชมยินดีกับเราดูหมิ่นเราแต่ให้เราขับเคลื่อนการดูหมิ่นนั้นนะคะเป็นน้องเป็นพระพรด้วยกันเป็นการที่เราจะทำแต่สิ่งดีๆและก็มองข้ามสิ่งนั้นไปเพื่อที่จะไม่บั่นทอนจิตใจของเรานะคะ และก็ 1.2 นะคะแม้จะต้องถูกปฏิเสธพี่น้องคะดาวิด ถูกปฏิเสธหลายครั้งจากการที่เขาอยากเป็นทหารแล้วพี่ชายบอกว่าเป็นไงคะไม่ได้กลับไปดูแลแกะนะคะกลับไปดูแลพ่อนะคะเราจะเห็นสิ่งนี้ว่าดาวิดพยายาม แม้เขาจะถูกปฏิเสธพี่น้องคะ ดาวิดประการที่2บอกว่าเราเรียนรู้ว่าเราต้องมีความมั่นใจ ในการอยู่ด้วยกัน ในการอยู่ด้วยของพระเจ้านะคะพระเจ้าอยู่ด้วยกับเรายังไงตั้งแต่อดีตกับดาวิดพระเจ้าก็อยู่กับเราเสมอมาอย่างอยู่กับปัจจุบันและอนาคตเช่นกันเราก็เรียนรู้ได้จากชีวิตของดาวิดพระเจ้าก็อยู่กับเราเหมือนกันพระเจ้าก็สถิตกับเราเราก็เผชิญกับปัญหาได้พี่น้องผ่านไปได้อย่างแน่นอนนะคะและก็ 2.1 บอกว่ามีความเชื่อ ฤทธิเดชของพระเจ้าพี่น้องเชื่อไหมคะว่าพระเจ้า ทำการอัศจรรย์ในชีวิตของเรามากมายในทุกๆวัน รักษาเราให้หายนะคะเลี้ยงดูชีวิตของเราตอบคำอธิษฐานเราในสิ่งที่เราเป็นไงคะเกินสิ่งที่เราเข้าใจเป็นการอัศจรรย์ของพระเจ้านะคะ ข้อ 46 นะคะบอกว่าในวันนี้พระเจ้าทรงมอบท่านไว้ในมือข้าพเจ้าและข้าพเจ้าจะประหารท่านและตัดศีรษะของท่านเสียและในวันนี้ข้าพเจ้าจะให้ศพของกองทัพฟิลิสเตียแก่นกในอากาศและสัตว์ป่าเป็นไงคะคำพูดของดาวิด เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเลยเป็นนามธรรมเลยนะคะยอห์นบทที่ 14 พระเยซูบอกว่าไงคะข้อที่ 12 เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าผู้ที่วางใจในเราและทำกิจการซึ่งเราได้กระทำนั้นและเขาจะทำกิจที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นอีกเพราะว่านะคะเราได้ไปถึงพระบิดาของเราสิ่งนี้เราจะเห็นถึงพระคุณของพระเจ้าและก็ เข้าใกล้พระเจ้ามากยิ่งขึ้น 2.2 บอกว่าเพื่อประกาศความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าพี่น้องคะดาวิดทำไม่ได้ทำเพื่อประกาศความยิ่งใหญ่ของตัวเองแต่ดาวิดทำเพื่อเป็นไงคะ ประกาศความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าคนฟิลิสเตียดูหมิ่นคนอิสราเอลคนฟิลิสเตียข่มเหงคนอิสราเอลดาวิดก็เข้ามาแล้วก็เป็นไงคะ ทำให้เขาเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเลยพระเจ้าอยู่เหนือทุกสิ่งนะคะ พระคัมภีร์บทข้อที่46ตอนปลายบอกว่าแล้วทั้งโลกจะรู้ว่าพระเจ้ามีพระเจ้าในอิสราเอลเป็นไงคะ ท้าทายให้ชาวต่างชาติได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าผ่านทางการกระทำ เราดูว่าชายคนนี้นะคะกว่าเขาจะฝึกฝนชีวิตของเขาให้เดินก้าวผ่านนะคะ สลิงเส้นเดียวโดยมีเหล็ก ท่อนหนึ่งในการเป็นตัวถ่วง วัดความสมดุลของร่างกายเนี่ยเขาต้องใช้เวลาแค่ไหนพี่น้องเช่นเดียวกันปัญหาก็ไม่ได้ยิ่งใหญ่กว่าในชีวิตของเรานะคะเขากล้าเอาชีวิตของเราเขานะคะที่จะเดิน และความมีความมั่นใจเราก็กล้าที่จะเอาชีวิตของเราเดินไปกับพระเจ้าในทุกๆวันเพราะพระเจ้าเป็นเจ้าเหนือชีวิตของเราค่ะพี่น้องนะคะดาวิดเป็นไงคะสู้รบกับโกลิอัทในประการที่3บอกว่าเราต้องมีชีวิตที่สำแดงให้คนอื่นได้รู้จักพระเจ้านะคะสุดท้ายโกลิอัทเสียชีวิตนะคะ ข้อ47ว่าและชุมนุมทั้งสิ้นจะทราบว่าสิ่งที่ดาวิดทำ เป็นไงคะ ยิ่งใหญ่และพระเจ้าก็ยิ่งใหญ่ นะคะ 3.1 บอกว่าโดยการที่เราต้องลงมือทำพี่น้อง หากเราอยากให้คนอื่นเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าไม่เพียงแค่เราเก็บไว้แต่เราต้องลงมือทำเพื่อสิ่งนั้นจะสำเร็จพระเจ้าจะอวยพรชีวิตของเรานะคะเมื่อโกลิอัทลุกขึ้นดาวิดก็เข้าไปใกล้และปะทะเป็นไงคะไม่รีรอ เข้าหาแนวรบและสู้กับโกลิอัทอย่างรวดเร็วไม่ได้มองซ้ายมองขวาอะไรเลยนะคะว่า จะเป็นยังไงบ้างหากเราเข้าไปจะเป็นยังไงบ้างแต่เขามีความมั่นใจพระเจ้าอยู่ด้วยนะคะและ 3.2 บอกว่าโดยการใช้ของประทานอย่างเต็มที่ดาวิดฝึกฝนพระเจ้าให้ความกล้าหาญนะคะฝึกฝนการใช้สลิงนะคะจากแพะ การรักษาดูแลแกะนะคะอย่างเต็มที่นะคะสุดท้ายสิ่งที่เขาชำนาญการก็ได้ใช้ในวันนี้ค่ะพี่น้องนะคะเปโตรบทที่1เปโตรบทที่4ข้อ10นะคะได้พูดถึงของประทานและพระเจ้าก็นำนะคะพระเจ้ามอบให้และก็พระเจ้าก็สำแดงพระคุณนานาประการผ่านทางของประทานของเรานะคะอยากให้พี่น้องจดจำด้วยกันนะคะผู้เชื่อที่มีชัยชนะเหนือปัญหาที่เราเรียนรู้จากชีวิตของดาวิด3สิ่งด้วยกันพี่น้องสิ่งหนึ่ง ประการที่1นะคะเราต้องมีใจกล้าหาญเผชิญหน้ากับปัญหา2พี่น้องคะเราต้องมีความมั่นใจในการอยู่ด้วยของพระเจ้าและ3พี่น้องเราต้องมีชีวิตที่สำแดงให้คนอื่นได้รู้จักพระเจ้า3สิ่งนี้จะนำให้เราผ่านพ้นปัญหาและเข้าใกล้พระเจ้ามากยิ่งขึ้นนะคะสุดท้ายฝากพี่น้องกดแชร์กด ติดตามแล้วก็กด ไลค์ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมผู้รับใช้อย่างพวกเราได้ทำคลิปดีๆหนุนใจพี่น้องพระคำวันละ5นาทีวันนี้ก็สวัสดีพี่น้องทุกท่านขอพระเจ้าอวยพรค่ะสวัสดีค่ะ